คุณกำลังฟัง podcast ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
คราวนี้สิ่งที่ได้แก่สภาพบุคคลค่ะมีอะไรบ้างคะเราจะต้องมาดูก่อนว่าการที่บุคคลคนนั้นนะคะสามารถแสดงได้ว่าเราเป็นใครนะคะมีชื่อว่าอะไรชื่อเนี่ยเป็นคำที่เรียกบุคคลเพื่อให้รู้ว่าแต่ละคนนะคะเป็นใครนะคะมีสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายอย่างไรมีฐานะทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างไรนะคะชื่อนะคะก็จะมีชื่อตัวก็คือชื่อประจำบุคคลนั่นเองนะคะแล้วก็ชื่อสกุลชื่อสกุลเนี่ยความหมายว่าเป็นชื่อประจำวงศกุลนะคะไม่เป็นชื่อของบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะได้มาโดยผลที่เกิดมาเมื่อมีสภาพบุคคลบุตรที่เกิดมาย่อมมีสิทธิ์ใช้ชื่อสกุลของบิดานะคะในกรณีที่บิดาไม่ปรากฏนะคะบุตรมีสิทธิ์ที่จะใช้ชื่อสกุลของมารดานะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งพันห้าสิบหกหลังจากมีชื่อแล้วยังไงต่อคะตามกฎหมายบอกว่าคุณจะต้องมีภูมิลำเนาด้วยนะคะเพื่อแสดงว่าคุณมีถิ่นที่อยู่ที่ไหนภูมิลำเนาอะค่ะมันสามารถแยกได้หลายประเภทมากเนื่องจากว่าบางครั้งภูมิลำเนาที่เราอยู่อะค่ะมันจะไม่ได้เป็นหลักแหล่งอยู่ที่ที่เดียวถูกต้องไหมคะบางคนอาจจะมีบ้านอยู่สุพรรณบุรีแต่ว่ามาขายของอยู่กรุงเทพมหานครแบบนี้ถิ่นที่อยู่เนี่ยเขาสามารถเลือกได้ค่ะว่าเขาจะใช้เป็นสุพรรณบุรีหรือว่ากรุงเทพมหานครนะคะเพราะว่ากรณีบุคคลที่มีอยู่หลายแห่งอะค่ะแต่ละแห่งอะค่ะมีความสำคัญเท่าๆกันนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสามสิบแปดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าบุคคลธรรมดามีถิ่นที่อยู่หลายแห่งสับเปลี่ยนกันไปมาค่ะอาจจะหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันเนี่ยอยู่กรุงเทพสามวันอยู่สุพรรณสี่วันหรือมีหลักแหล่งที่ทำการงานเป็นปกติหลายแห่งค้าขายหลายจังหวัดแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าให้ถือเอาแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นภูมิลำเนาของบุคคลนั้นยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะคะเช่นนายม่วงค่ะมีที่ทำการค้าขายทั้งในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดสุพรรณนายม่วงเนี่ยเดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพและสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นประจำที่ทำการค้าขายทั้งสองแห่งเนี้ยมีความสำคัญเท่าๆกันกฎหมายค่ะเขาบอกว่าให้ถือเอาแห่งใดแห่งหนึ่งนะคะเป็นภูมิลำเนาของนายม่วงคือจะเลือกเอาว่าที่ทำการค้าขายที่กรุงเทพหรือที่สุพรรณบุรีเนี่ยแห่งใดแห่งหนึ่งก็ได้นะคะถือเป็นภูมิลำเนาแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งประเภทค่ะ ก็คือกรณีที่ภูมิลำเนาของบุคคลนี้ไม่ปรากฏตามมาตรา สามสิบเก้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าถ้าภูมิลำเนาไม่ปรากฏให้ถือว่าถิ่นที่อยู่เป็นภูมิลำเนาค่ะ เช่นในม่วงคนเดิมเลยค่ะ ไม่มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่อันเป็นแหล่งสำคัญแห่งใด ขณะที่ในม่วงเนี่ยค่ะ มารับจ้างเป็นคนงาน ทำงานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ย่อมถือว่าภูมิลำเนาของนายม่วงอยู่ที่พักของเขาที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ เป็นถิ่นที่อยู่ของเขาในขณะนี้สรุปง่ายๆคือถ้าไม่รู้ว่าคนคนนั้นมีถิ่นที่เอ่ออยู่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนอะค่ะ ให้ถือว่าถิ่นที่อยู่ของเขาอะค่ะเป็นสำคัญ ถัดจากนั้นมานะคะ เรามีชื่อแล้วค่ะ มีภูมิลำเนาแล้ว เราจะต้องรู้สถานะ กฎหมายบอกเลยค่ะว่าคุณจะต้องมีสถานะที่ชัดเจนค่ะ หนึ่ง ต้องแยกให้ออกว่าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิง ซึ่งเราเกิดมามีเพศสภาพอยู่แล้วนะคะ บ่งบอกชัดเจน เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนแก่ เป็นอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือสถานะที่กฎหมายจะต้องทราบระบุตัวตนที่ชัดเจนที่เกี่ยวกับตัวของคุณนะคะ แล้วก็ความสามารถค่ะ มันจะกำหนดเอาไว้เช่น ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา คุณเกิดมามีร่างกายครบ สามสิบสอง สติปัญญา ปกติ เช่นนี้ค่ะ คุณก็จะ เอ่อไล่ลำดับในเรื่องราวของอายุเป็นตัวสำคัญในการกำหนดในเรื่องของความสามารถทุกคนนะคะ ที่เกิดมาไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายยากดีมีจนทุกคนย่อมมีสิทธิและหน้าที่ที่เท่าเทียมกันค่ะ แต่มันจะมีสิทธิบางอย่างของบุคคลค่ะ ที่แต่ละบุคคลจะมีได้นะคะ ก็ต่อเมื่อมีอายุถึงเกณฑ์ค่ะ เช่นความเป็นผู้เยาว์ก็จะมีสิทธิ์แตกต่างกันออกไปแต่ละช่วงอายุคราวนี้การเป็นผู้เยาว์ค่ะ กฎหมายกำหนดเอาไว้ค่ะ ว่าแต่ละช่วงวัยค่ะ คุณมีความสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ตั้งแต่คุณแรกเกิดมาเลยค่ะ เป็นทารกจนถึงอายุ สิบสี่ ค่ะ คุณจะกระทำการอะไรก็แล้วแต่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของผู้ปกครองนะคะ หรือว่าเราเรียกกันตามศัพท์กฎหมายก็คือผู้แทนโดยชอบธรรม ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ ที่ไม่ได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรม แต่เมื่อคุณอายุ สิบห้า ปีโดยบริบูรณ์ คุณจะมีสิทธิ์ตามกฎหมายเลยค่ะ กฎหมายให้สิทธิ์ในเรื่องที่คุณสามารถทำพินัยกรรมได้ค่ะ คืออยากให้ทุกคนนะคะทราบว่าเมื่อคุณอายุครบ สิบห้า ปีบริบูรณ์ค่ะ คุณมีหนึ่งอย่างที่กฎหมายให้สิทธิ์คุณเอาไว้ที่คุณสามารถทำได้ก็คือการทำพินัยกรรมนะคะ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.